Deepwater Horizon สามารถทำงานใต้ทะเลได้ สองพันสี่ร้อย เมตร และมีกำลังขุดเจาะชั้นหินได้ลึกถึง เก้าพันหนึ่งร้อย เมตร โดย บี พี ได้จ้างบริษัท Transocean มาเป็นผู้ควบคุมการดำเนินงานในครั้งนี้ด้วย ซึ่งดูเหมือนว่า Deepwater Horizon น่าจะขุดเจาะน้ำมันจาก Macondo ได้อย่างสบายๆ เนื่องจาก Macondo เป็นหลุมลึกและขุดเจาะยากจึงทำให้แผนงานล่าช้ากว่ากำหนดถึง ห้า เดือน ซึ่งทุกวินาทีที่เลื่อนออกไปหมายถึงต้นทุนค่าใช้จ่ายที่เพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆ ซึ่งประกอบกับราคาน้ำมันในตลาดโลกที่กำลังฟื้นตัวสูงขึ้น กดดันให้ บี พี พยายามเร่งรัดการขุดเจาะ ด้วยเหตุนี้พวกเขาจึงมองข้ามเกี่ยวกับเรื่องความปลอดภัย ไม่ว่าจะเป็นสัญญาณจากรอยรั่วในหลุม ปัญหาแรงดันอากาศสูง จึงทำให้ก๊าซธรรมชาติที่ปะปนอยู่ด้านใน เกิดแรงผลักดันขึ้นมาข้างบน ผ่านรอยรั่วตามชั้นหิน และได้ทำปฏิกิริยากับอากาศจนเกิดระเบิดขึ้นอย่างรุนแรง